สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้วตอนนี้ครับพี่ตีพาทุกท่านนะครับ มาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CBR 650R รถคันนี้ครับเป็นรถปี 2019 นะครับ มาพร้อมกับของแต่งนะครับ เป็นรถใช้มือเดียวสภาพสวยมาก เอาเป็นว่าท่านใดที่หารถสเปคตามนี้สีนี้ต้องมาชมคันนี้ครับ มาวิน คันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงนะฮะนี่ 18,861 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถคันนี้ครับกุญแจให้มาครบ 2 ดอกนี่เห็นไหมครับ แผงคอบนเดิมสวยนะครับ หัวโช้คสวยไม่มีรอยนะครับ ให้ดูเลยไม่มีตำหนินะฮะแล้วก็นี่ครับประกับไฟฟ้าเดิม ตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์แต่งนะฮะ ปรับประดับได้นะครับ มีก้านปรับตรงนี้เป็นเม็ดมะยมตรงนี้นะฮะปั๊มเบรกบนเดิมมือเบรกไม่มีคดไม่มีงอนะครับประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนรางเห็นไหมครับ ชุดครอบถังเดิมนะครับน็อตเดิมทุกตัวฝาถังเดิมสวยคันนี้ครับมาพร้อมกับครอบถังนะครับลายคาร์บอนเป็นคาร์บอนแท้ด้วยนะลายนี้ไม่เคยเห็นเลยโอ้โหสวยมากนะครับเบาะนั่งหนังเดิมนะครับ stitching สีแดงแบบนี้นะครับไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูครับคันนี้ ด้านหน้าครับโดดเด่นด้วยชิวหน้าแต่งนะครับแล้วก็โคมไฟหน้าเป็นแบบ Full LED นะครับไม่มีรอยนะฮะเห็นไหมครับ ไม่มีรอยเลยคันนี้มี กระจกมองข้างเดิมไหมบินมีกระจกมองข้างเดิมให้ด้วยนะครับ บังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวนะฮะกระบอกโช้คด้านหน้าครับไม่มีบุบนะครับ ยางหน้าเดิมติดรถนะฮะแล้วก็นี่ครับล้อหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้านะครับก็เป็นแค่รอยจริงๆนะครับ แล้วก็กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยครับเห็นไหมครับไม่มีรอยหินเลยคาลิปเปอร์หน้าเดิมจากนิชิน คันนี้ครับมาพร้อมกับกาบหม้อน้ำแต่งนะครับเป็นงานสแตนเลสสวยงามครับ คอท่อสวยครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าชุดอกล่างแนบสนิทชิดทุกจุด ชุด fairing ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับขออภัยไม่มีรอยนะครับไม่มีตำหนินะฮะ ฝาวาล์วเดิมครับ ไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะฮะกันล้มแต่งตรงรุ่นนะฮะให้ดูเลยจาก GTR ขอบแข็งแต่งนะครับเป็นลายคาร์บอนแบบนี้รถคันนี้ไม่มีล้มชนแปะนะครับพักเท้าขวาเดิมเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังนะครับไม่มีคดไม่มีงอเห็นไหมครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งโมริวากินะครับเป็นแบบ full system นะมาฟังเสียงท่อกันมา นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับผม รอบเดินเบานิ่งนะครับแบบนี้อัตราเร่งเป็นไงนี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสะดุดเลย นี่สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างนะครับจานเบรกด้านหลังเต็มมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะ ขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับยางหลังเดิมติดรถมาจากศูนย์นะครับนี่คือ 14,000 กิโลเมตรแท้แต่มาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งสามารถพับเก็บได้ไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวหลังเดิมนะครับ นี่ครับบั้นท้ายนะครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับฝั่งซ้ายยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่เห็นไหมฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายไม่มีรอยนะครับรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างไม่มีเลยนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอนะครับแขนเครื่องฝั่งซ้าย ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับฝาวาล์วครับ ไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะครับเห็นไหมฮะ อ่ะถัดมาในส่วนของหน้าเครื่องฝั่งซ้ายกันบ้าง แห้งใสตามสไตล์ทันเดอร์ไบค์พระราม 5 นะครับเห็นไหมครับคอท่อสวยครับนี่คือท่อแบบ full system ตั้งแต่คอท่อยันปลายท่อนะฮะแล้วก็กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินนะครับเห็นไหมฮะจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายเป็นแค่รอยนะครับสัมผัสกันด้านขวานะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะฮะ เอาละครับ เป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Honda CBR 650R ปี 2019 อันนี้ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมออปชันที่เป็นท่อแต่ง Moriwaki แบบ Full System ใครหาอยู่สเปคแบบนี้ต้องมาทันใบพระราม 5 แล้วเจอกันครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ